นะครับ ตัวนี้คืออาการคือตัวนี้ตัวตู้ 3030 นะครับ ก็คือ not install นะครับ ก็คือข้อความตรงนี้นะครับ no device install นะครับ no loop 1 ก็คือไม่มีนะครับ อุปกรณ์ที่ติดตั้งก็คือพูดง่ายๆคือข้อมูลหายหรือไม่มีข้อมูลครับ อันดับแรกก็ต้องเปิด loop ก่อนนะครับ เข้าที่ main menu นะครับ โปรแกรม password ก็ 08 ตัวนะครับ accept เข้าตรง panel โปรแกรมเมนูนะครับ เข้าที่ more แล้วก็เลือก loop config นะครับ ตัวนี้ 01 นะครับ กด accept นะปกติก็จะเป็น not install เป็น no อยู่ กดเครื่องหมาย กดตรงนี้หนึ่งทีเป็น yes นะครับ แล้วก็ accept นะครับ ถ้าเรามี loop 2 นะครับ แล้วก็ next loop ได้เลยนะครับ แล้วก็ accept นะ install accept นะครับ ต่อไปก็คือ เราก็จะมา auto program นะครับ โปรแกรม password 0เหมือนเดิม accept นะครับ กดตรงนี้นะครับ auto program แล้วก็ all yes นะครับ ตัวนี้ detector มีต่ออยู่ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ loop อยู่ตรงนี้นะครับ สัญญาณ loop อยู่นี่ ADS 04 นะครับ เดี๋ยวค่อยดู ตัวนี้ก็จะบอกว่าจำนวนที่อุปกรณ์ที่เราเจอก็คือ มี detector 1 ตัวโมดูลไม่มีนะครับ กด accept เราก็กด back ตัวนี้ก็คือสถานะก็คืออุปกรณ์ตัว smoke กำลังตรวจสอบระบบอยู่นะครับ ส่วน no power supply ก็คือสาเหตุคือเราไม่มี power supply นะครับ จริงๆต้องมี power supply สำหรับตัวตู้ไฟ alarm ด้วยนะครับ แต่ว่าเพิ่มตัวนี้ผมใช้ power 24 เลี้ยงทดสอบระบบนะครับ